มาถึงลำดับที่เก้าแล้วนะครับนักล่าฝันคนที่เก้าเธอบอกว่านอกจากเธอจะตามล่าหาความฝันแล้วเธอยังตามหารักแท้อีกด้วยนะครับ วี หนึ่งครับอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อีกวันนี้ได้เพลงเร็วด้วยนะคะ รู้ว่าเท้าเจ็บ หายหรือยัง
ก็ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ
ไหนลองกระโดดสามทีสิคะ อ่ะไหวนะครับได้ครับชวนพวกเราไปปาร์ตี้
ก็ยังไงก็มาสนุกด้วยกันนะคะช่วยร้องด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับ วี หนึ่ง อีกครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเออเออเมื่อสักครู่นี้นะเห็นคนโหแอบโยกนะฮะโยกแรงมากๆเรียกว่าโยกเนี่ยนะครับเผื่อคนข้างบ้านเลยทีเดียวนะฮะแล้วนี้ก็มีสาวๆที่กับผมแล้วผมเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับผม นะฮะเพลงต่อไปพร้อมจะโยกกันหรือยัง เอ เอฟ แฟนคลับจ๋า เสียงหายไปไหนหมดเนี่ย ชาชาดีดาดีดาชีดาดาชาชาชาดีดาดีดาอ่ะถ้าพร้อมแล้วครับไปพบกับเขาได้เลยรักแท้ยังไงจากน้องอิกวีหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ จ้าจ้าดีดาดีดังดีดาดาจ้าจ้าจ้าดีดาดีดังดีดาดีดีดัง จ้าดาจ้าดีดา ดีจ้าดาจ้าดีจ้า รักเอ่ยรักเอ่ยก็เคยดูผู้คนรักกัน ได้แต่มองคนเหล่านั้น ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจนอะไรมันดีไม่ดี ที่เคยมองเห็น ก็แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้นรักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง รักเธอรักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวย ดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จะรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน เมื่อเธอสนใจ จะชวนเราให้ลองรักกัน ฉันก็ขอให้ตอบฉัน ว่ารักแท้นั้นคืออะไร จะมีเหตุผล ที่ชัดเจนทำไมเราควรรักกัน จะฟังดูแล้วมันสร้างสรรค์ ฉันก็อยากจะรู้ฉันก็อยากจะรักดูสักที รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้เธอรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน จ้าจ้าดีดาดีดา ขอเสียงหน่อยนะ ทางนี้นะคะ รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้เธอรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาดาจ้าจ้าจ้าดีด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 าจ้า จ้าจ้าดีดาดีจ้าดาจ้าดาจ้า จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาดาจ้าจ้าจ้าดีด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 า จ้าจ้าดีดา ดีจ้าดาดา จ้า
อีก วี หนึ่งครับ คุณไก่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับอีกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เอ่อวันนี้ ภาพรวม ก็โอเคนะ มันดูเรียบๆอะแต่ว่าพี่ก็พี่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ไม่สุดของเราอยู่นะครับเอ่ออย่างแรกก็คือวันนี้ร้องเพี้ยนเยอะมาก จริงๆ แรงไม่พอนะครับ แล้วก็พิชต่างๆ ไม่ค่อยดีเอ่อพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเชื่อมต่อของเสียงเรามันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่แบบเสียงหลบเสียงจริง มันจะเป็นก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องไปหัดสังเกตแล้วก็ระวังหน่อยนะครับ ส่วนที่สองคือพี่รู้สึกว่าเวลาที่เราร้องเราไม่ได้แชร์กับคนเท่าที่ควร คือมันเหมือนจะรู้สึกว่าให้นะ แต่ว่าก็ไม่ยังไม่ให้ยังไงไม่รู้สิ เหมือนกับว่าเราก็ยังกังวลเกี่ยวกับตัวเราเองอยู่ เวลามองมาก็คือเป็นเรื่องของการมองไปตามที่เราคิดว่าน่าจะมอง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สื่อสารกับคนนะครับ อันนี้เป็นข้อระวังมากๆเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ โชคดีครับ
คุณฟอร์ดครับเชิญครับ
ครับผม จากข้างในนะครับก็คือเหมือนกับว่าจริงๆเราอาจจะต้อง อาจจะต้องส่งข้างในออกมาอีกนิดนึงนะครับตอนนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเราเราทำตามทฤษฎีมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอยู่ใช่ไหมครับแต่จริงถ้าเกิดเราส่งจากข้างในออกมาจริงๆมันจะแรงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็เรื่องการ move ต่างๆผมชอบนะครับก็คือน้องเป็นคนที่ move ได้สวยนะครับถ้าเกิดมีการ ตบตบซ้ายตบขวาเข้าที่เข้าทางแล้วก็มีการดีไซน์อย่างชัดเจนในแต่ละเพลงแล้วก็เรา fix ไปเลยว่าเพลงนี้เราจะทำแบบนี้ แล้วก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติออกมาแล้วก็ดึงข้างในออกมาให้ได้เนี่ยพี่ว่าน่าจะน่าจะไปถึงจุดหนึ่งที่ที่เอาอยู่เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญคุณติ๊กครับ
สำ <coughs> สำหรับน้องอีกครับ เอ่อเรื่องภาพหรือเรื่องการแสดงเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาเอาอยู่แน่นอน เอ่อสิ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คือ เอ่อยกตัวอย่างเช่นเพลงนี้ มันมันมันมีช่วงเสียงที่ร้องเสียงจริงแล้วก็ร้องเสียงหลบสลับกันไปมานะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝึกฝึกวิธีการร้องแบบนี้ให้มันคล่องตัว มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะแล้วเวลาแสดงบนเวทีเนี่ยมันจะ คุมได้อย่างไม่มีปัญหา อย่างที่สองเลยก็คืออย่างที่ตอนที่เรียนที่ครูครูกบเขาให้ พูดไปด้วยแล้วก็ร้องกลับมาร้องทำนองแล้วก็พูดไปด้วยแล้วก็กลับมาร้องทำนองอันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมสังเกตว่าท่อนโซโล่แล้วเวลา บอกให้คนดู พูดหรือว่าเรียกร้องความสนใจด้วยการพูดแล้วกลับมาร้องด้วยคีย์ของเพลงเนี่ยมันจะเข้ามาเสียงมันจะเพี้ยนเพี้ยนไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่กับคีย์สักเท่าไหร่นะฮะซึ่งต้องฝึกอย่างสุดท้ายเลยก็คือไมโครโฟนของน้องอิกเนี่ยอยู่สูงเกินไปหมายถึงว่า ปกติเขาก็จะอยู่บริเวณปากหรือว่าต่ำกว่านิดหน่อยตอนนี้ไมโครโฟนของน้องอิกอยู่ระหว่างปากกับจมูกซึ่งทำให้เสียงออกมาไม่ค่อยดีอันนี้ต้องปรับปรุงวิธีจับไมค์นิดนึงนะครับสู้ต่อครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับเชียร์อีก โหวต วี หนึ่งครับ